อันแน่เจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดลูกกลมๆเป็นการเจอกันระหว่างลียงเจอกับโมนาโกนัดปะทะกันในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเวลาตีสามตรงเป๊ะราคาบอลนี่ลียงต่อครึ่งควบลูกเฮ้ยกูลืมวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม มาไอสัตว์มาลียงนี่ผลงานช่วงหลังๆลงมาไม่ค่อยจะยิงไอ้เหี้ยแต่เห็นผลงานแล้วก็ยังพอใช้ได้เจ็ดนัดแม่งชนะสองเสมอสี่แพ้หนึ่งหลักๆแม่งจะเสมอแหละก็กูบอกมึงแล้วว่าแม่งไม่ค่อยยิงแต่นัดล่าสุดก็ดีมาหน่อยเพราะแม่งเฉือนชนะสตาร์บุ๊กมาได้แบบล่มแทบจับไป สามสอง แต่ต้องลองดูว่าเกมนี้แม่งจะยิงให้กูไหมไอ้สัตว์ให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ แอท สปอร์ตวาร์ป กูพร้อมบวกไปละ อ่ะไปกันต่ออย่าช้าความพร้อมของโมนาโกนี่ไอเฮียนี่ฟอร์มแรกๆโคตรจะดีหลังๆเริ่มออกทะเลแปดนัดทำการเก็บชัยได้สี่เสมอหนึ่งแพ้สองและนัดล่าสุดแม่งสะดุดเสมอกับมงเปอริเยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งๆที่ถ้าแม่งยิงอีกลูกหนึ่งกูก็กินเต็มแล้วไอสัตว์น่าเจ็บใจชิบหายแต่ถ้าว่าฟอร์มรวมๆแล้วแม่งก็พอๆกับเจ้าบ้านนั่นแหละกูให้อภัยเกมนี้ละกูมั่นใจที่ลียงลงเป็น yes no okay thank you กูไปละก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยนะ